สวัสดีครับ วันนี้ครับทีมงานองอาจแอร์บัส พาซ่อมพากินพาเที่ยว มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมบ้านวงศกร เป็นรถ จอดอยู่ที่ อำเภอ กุมภวาปีนะครับ เนี่ยฮะ นี่วงศกร จอดอยู่ในปั๊มนะฮะ ก่อนถึงตัวอำเภอกุมภวาปีสักประมาณ กี่กิโล3 กิโล ครับ ไอเชษว่าอยู่ป่ะครับ ไอเชษ
โอ้เชี่ยไป ทางกับเมียโดนแล้ว
ที่
แม่น
เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งครับ ผู้ใดคุ้มรถคันนี้เดี๋ยวนี้
เจ้
เจ้ป่ะครับโอ้
เจ้คุ้ม
บ่ จังหวะเงียบหายเลย <laughs> ฮะ
จ้างไม่ใส่
บ่ผมมาถ่ายคลิปวิดีโอ เป็นรถนิววงศกรฮะทะเบียนนนทบุรี ครับ ไอ้ตัวเล็ก คันนี้เป็น10 ล้อฮะ ฟืบย้อนแสงนิดนึง ฟืบเป็น รถที่จอดอยู่ กุมภาวานะฮะคันนี้ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับสถานที่ตั้ง เป็น10 ล้อนะครับคันนี้10 ล้อสวยฮะ เดี๋ยวผมถ่ายมุมกว้างให้ดู เนี่ยฮะ เป็นพระเอกเมือง กุมภาวาก็ว่าได้ สังกัดจอร์จไดนาโมทีมเบอร์โทรฮะ อยู่ที่ท้ายรถนี่เลยใครผ่านมาแถวกุมภาวาปีมีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรก็ติดต่อได้ฮะ แอร์บูสตาร์ครับคันนี้10 ล้อฮะ ครับ สวยงาม ผมไม่รู้ว่ามุมกล้องมันจะย้อนแสงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูภาพอีกทีหนึ่ง สวยฮะไม่รู้จะเปิดขึ้นไปดูภายในรถได้ไหม ป้าเขาเจ้าได้ล็อกรถบอตี
รถล็อกบ่ได้ก็
บอ ครับ ขอเข้าไปท้ายถ้ำภายในเนี่ย <laughs> ครับเดี๋ยวผมขึ้น ไม่เป็นยังครับเดี๋ยวขึ้นทางนี้ก็ได้มั้งคือดึงเอา
ดึงห้องคุณเหรอ
ครับผม เป็นอีซูซุนะครับ พวงมาลัย แอร์บูสตาร์เนี่ยข้างในฮะ พระเอกเมืองกุมภวาปี ใครผ่านมาแถวนี้ฮะอยากจอดอยากดูอยากชมรถสวยๆ10 ล้อ แวะชมได้เลย ขออนุญาตฮะเดี๋ยวพาไปชมข้างใน เนี่ยฮะด้านในจิ๊กซอว์ ยังสวยครับเนี่ยฮะ นี่คือภายใน องอาจพาแอร์บัสพากินพาซ่อมพาเที่ยวกันวันนี้ก็ พาถ่ายให้รู้ให้เห็นเรื่อยๆครับรถเจ้าไหนจอดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเผื่อเป็นการเรียน รู้เพื่อนๆที่ชาวรถบัสชอบรถบัส ฉุกละหุกเจอเหตุการณ์อะไร ไม่มีรถเปลี่ยนรถถ่ายก็ลองโทรหาได้ เนี่ยฮะด้านหลัง คลิปนี้ สำหรับองอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยวคือนำเสนอนะฮะ นำเสนอให้เพื่อนวงการรถบัสได้เห็นว่ารถที่ไหน รถคันนี้จอดอยู่ที่ไหนยังไง เนี่ยฮะ ชั้นล่าง โอ้กว้างฮะ กว้างเพราะว่าห้องน้ำจะอยู่ซุ้มล้อ เนี่ยฮะห้องชั้นล่าง ชืบ พาชมนะฮะ เรามองจากข้างหลังไป ครับ มีแอร์ตัวข้างหลังด้วยอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างสองตัวเป็นบูสตาร์ฮะ ตรงนี้เป็นห้องพัก โอเคครับ ดูข้างนอกอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ น่าจะหลายปีแล้วฮะรถคันนี้ สามปีบ่ครับ
ว่าสาม
รถอู่ไหนฮะ มีแสงบ่ อู่ไหนครับ
กูไม่อ่ะจักบ่มีเสียงหรอก
อ๋อ
กูน้อยๆอ่ะ
เป็นอู่เล็กๆจำไม่ได้นะครับรถต่อที่ไหน <laughs> ครับโรงงานในบัสพาซ่อมมากินมาเที่ยวก็ ผ่านมาทางนี้ฮะ ก็มีรถเจ้านี้คอยบริการให้อยู่อำเภอกุมภาวา มาจากขอนแก่นก็เลี้ยวขวา สี่แยกเอ้ยสามแยกไฟแดง มาถึงพันดอนออกจากพันดอนมาอีกนิดนึงก็จะจอดอยู่ขวามือฮะ โอเคครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปต่อไป